ความรักที่เสียงดังที่สุดคือความรักที่ถูกระบุอยู่ในเล่มกรมธรรม์นะคะ เพราะวันหนึ่งกรมธรรม์เล่มนี้จะเป็นตัวแทนและพยานรักที่ชัดเจนมากๆ รู้ไหมคะว่าทำไมประกันชีวิตถึงสำคัญกับทุกคนในครอบครัว เพราะว่าชีวิตของเราทุกคนนะคะ ไม่ได้ถูกกำหนด ในวันที่เสียชีวิต เพราะฉะนั้นทุกๆครอบครัวนะคะ ต้องการหลักทรัพย์หลักประกันนะคะ เพื่อให้ทุกๆครอบครัวเดินต่อไปได้ ประกันชีวิตนะคะ เป็นสินค้าที่ตอบโจทย์ให้กับทุกครอบครัวเลยนะคะ เพราะว่าเป็นการส่งมอบความรักที่เป็นรูปธรรมอย่างแท้จริงเลยค่ะ วันหนึ่งถ้าหัวหน้าครอบครัวนะคะ ไม่ได้อยู่กับคนในครอบครัวแล้ว สิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือความมั่นคงนะคะ ผึ้งถึงอยากบอกว่าสิ่งนั้นนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้ประกันชีวิตเริ่มมีความจำเป็น และมองเห็นความสำคัญในกับทุกๆครอบครัวนะคะ ประกันชีวิตอะค่ะ มันเป็นการหนึ่งออมเงินอย่างหนึ่งนะคะ สองคือการสร้างหลักทรัพย์ ล่วงหน้าที่เราไม่สามารถทราบได้ว่าวันหนึ่งหลักทรัพย์นี้ จะต้องส่งต่อหรือมอบให้กับคนข้างหลังเมื่อไหร่ ถ้าเราเก็บเงินเรื่อยๆนะคะ เหมือนแต่ก่อนที่เราเดินไปฝากธนาคาร เราก็เก็บเงินในรูปแบบของเอาเงินฝากเข้าบัญชีใช่ไหมคะ ถูกกำหนดด้วยเงินฝากและความมีวินัยให้กับชีวิตตัวเอง แต่ณวันนี้นะคะ สิ่งที่ประกันชีวิตให้ก็คือการเก็บเงินในรูปแบบเงินออมเช่นกัน แต่เป็นเงินออมที่มีทุนหลักทรัพย์ล่วงหน้าเอาไว้เรียบร้อยแล้ว โดยเราเป็นผู้กำหนดเอง เมื่อถ้าเราไม่ส่งเงินตามเป้าหมายนะคะ ของเวลาระยะประกัน แต่เงินที่เป็นทุนหลักทรัพย์ที่เราตั้งไว้ในอนาคตอะค่ะ ยังสามารถส่งเอ่อส่งมอบทุนประกันตัวนี้ถึงให้กับคนในครอบครัวด้านหลังได้นะคะ อย่างวันนี้เราออมเงิน ตั้งไว้ว่า สิบ ปี ยี่สิบ ปี เราครบกำหนดแล้ว เราก็จะได้รับเงินคืนหรือส่งมอบเงินนี้ให้กับคนข้างหลัง สิ่งที่เรียกว่าประกันชีวิตเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่การันตีเงินข้างหน้าที่เราไม่มีทางรู้เลยว่าระหว่างทางของการส่งจะเกิดอะไรขึ้น ทุนประกันตัวนี้รอการทำงาน ด้วยตัวมันเองตลอดเวลานะคะ รอการทำงานที่จะส่งมอบให้กับคนที่ฝากเองเอาไปใช้เอง กับส่งมอบให้กับคนข้างหลัง ที่เป็นคนที่เรารักระบุชื่อไว้ในกรมธรรม์ รู้ไหมคะ ความรักที่เสียงดังที่สุดคือความรักที่ถูกระบุอยู่ในเล่มกรมธรรม์นะคะ เพราะวันหนึ่งกรมธรรม์เล่มนี้จะเป็นตัวแทนและพยานรักที่ชัดเจนมากๆ ในมูลค่าสิ่งที่เราซึ่งเป็นคนฝากเงินเป็นเจ้าของกรมธรรม์ได้มอบให้กับผู้รับผลประโยชน์นะคะ ฝากไว้นะคะ วันนี้สุขภาพแข็งแรง กำลังเงินที่เราสามารถฝากได้มีเพียงพอเท่าไหร่เริ่มต้นได้เลยนะคะ เพราะทุกวันนี้คำว่าไม่แน่นอนคือความแน่นอนนะคะ
จุดนี้ท่านก็เดินขึ้นไปหาองค์
ขอให้ทุกคน มีประกันชีวิตกันเยอะๆนะคะ
ขอพร